สวัสดีครับ พบกับทริกแตกแทคติกและผมอัตสังครับ วันนี้เป็นฟุตบอลโลกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาครับผม เราไปเริ่มคู่แรกครับ ฝรั่งเศสพบกับออสเตรเลียครับ
They call me a god. They call me a god.
ฝรั่งเศสเนี่ยอย่างที่รู้ๆนะครับ ชื่อชั้นเรารู้จักดีอยู่แล้วครับ ตัวเจ๋งๆในแนวรุกนะครับอุสมานเดมเบเล่จากบาร์เซโลนาครับคิงส์ลีย์โกมองบาเยิร์นมิวนิกและคิลิยันเอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ส่วนออสเตรเลียนั้นเนี่ยแมทธิวไรอันนะครับเป็นโกจอมเก๋ากัปตันทีมครับอารอนมุยเป็นกองกลางห้องเครื่องจอมเก๋าเหมือนกันครับอายุค่อนข้างเยอะทั้งคู่นะครับส่วนแมทธิวเลกกี้เนี่ยก็อยู่กับทีมมานานครับเป็นตัวทีเด็ดในแนวรุก ต้องบอกว่าความหลากหลายฝรั่งเศสค่อนข้างเหนือกว่ามากครับในเกมนี้นะแม้ออสเตรเลียจะอุ่นเครื่องมาหรือว่ามีเกมการแข่งระดับชาติที่ดีกว่า แต่ก็ไม่น่าจะวัดกันได้ในตอนนี้นะครับราคาที่เขาให้ออกมาดูครับฝรั่งเศสเป็นต่อบานะครับลูกครึ่งควบสองกันเลยนะครับแทบจะทุกเจ้าครับแล้วก็สกอร์เนี่ยเท่าที่เห็นสูงต่ำออกมาเน้นสูงด้วย มองว่าฝรั่งเศสคงยิงขาดครับนัดนี้ระดับมันห่างไปครับอย่างที่บอกแนวรุกสู้กันไม่ได้ส่วนแนวรับออสเตรเลียก็น่าจะเอาฝรั่งเศสไม่อยู่ครับเพราะฉะนั้น สองศูนย์ สามศูนย์ ลุ้นได้เลยครับสำหรับคู่นี้ครับเพราะนั้นต่อฝรั่งเศสนะครับ
They call me a god. They call me a god.